บ มามาเต้นกับรอนกันเลย มา โอเคไม่ทำไม่ทายหายไฟไม่เมนไม่มองอีเมลไม่เมนหรือไม่มีอะไรอยากรู้มากมายมีอะไรยังค้างหัวใจก็อยากจะคุยสักที ได้ไหม แค่อยากรู้เธอมีใจบ้างไหมจริงๆอย่าทำเป็นเฉยไม่ไหวติง ส่งมาเลยไม่ต้องอายถ้าโอเคเป็นตัวโอมาก็พอแต่ขอตัวโอตัวโตโตแปลว่ารักเข้าใจ อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจแค่พิมพ์โอให้ฉันพออย่าคิดมากมายไหนขอดูตัวโอสูงๆหน่อยครับ ข้างหลังด้วย ที่ยังไม่สนเธอบอกที่ยังว่าฉันไม่โดนก็พิมพ์โอเอาไว้ก่อน ยัง ตัวตาเดินอย่าเพิ่งรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนใส่โล ได้ไหม แค่อยากรู้ เธอมีใจไหมจริงๆอย่าทำเป็นเฉยไม่ไหวติง ส่งมาเลยไม่ต้องอาย ถ้าโอเคตัวโอมาก็พอแต่ขอตัวโอตัวโตโตแปลว่ารักเข้าใจ อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจ แค่พิมพ์โอให้ฉันพอ ถ้าโอเคพิมพ์ตัวโอมาก็พอแค่ขอตัวโอตัวโตโตแปลว่ารักเข้าใจ อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจ แค่พิมพ์โอให้ฉันพอ ได้ไหม แค่อยากรู้ เธอมีใจบ้างไหม อย่าทำเป็นเฉยไม่ไหวติง ส่งมาเลยไม่ต้องอาย พร้อมกัน one two three four มาก็พอแต่ขอตัว อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจ แค่พิมพ์โอให้ฉันพอ ถ้าโอเคพิมพ์ตัวโอมาก็พอ แต่ข ตัวโอตัวโตโตแปลว่ารักเข้าใจ อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจ แค่พิมพ์โอให้ฉันพออย่าคิดมากมาย อย่าทำลังเล อย่ามัวเกรงใจ แค่พิมพ์โอให้ฉันพออย่าคิดมากมาย You like me? สวัสดีพี่น้องชาวชลบุรีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีข้างหลังด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ ขอบคุณครับ วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสนะครับที่มาเล่นคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลชลบุรีเป็นครั้งที่สองแล้ว เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เพิ่งมาข้างในนี่ตรงนี้ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่แบบเฮ้ยได้มาร้องกับเพื่อนๆบนดูทีโซนะครับยังไงก็แน่นอนว่าวันนี้หนทางความสนุกยังอีกยาวไกลยังไงก็เดี๋ยวหนุ่มคนต่อไป หนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ สังเกตด้านขวามือผมจะเสียงดังเป็นพิเศษและด้านหลังนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้มาดูดีกว่าว่าพี่ชายเกาหลีผมจะมาร้องเพลงอะไรยังไงก็เสียงปรบมือให้พี่นัทด้วยครับ